ร้านแต้เล่าจิ้นเส็งเนี่ยร้านนี้เกิดก่อนเฮียอีก อายุรวมของปู่ด้วยน่าจะถึงร้อยน่าจะเกินแล้วล่ะ ก็คือขนมไหว้พระจันทร์พ่อเฮียก็เป็นคนเริ่มต้น พอเริ่มขายดีป๊อป ก็เริ่มไม่ไหวละ ก็โรงงานก็เล็กก็เลยมาหาซื้อที่ดินแถวนี้ ช่วงปีหกเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าหกเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซื้อที่ดินเปล่าๆเนี่ยแล้วก็สร้างเป็นโรงงานขึ้นมา ทั้งหมดแต่ก่อนเนี่ยถือว่าฮือฮาเลยตึกแถวสี่ชั้นแล้วใหญ่ ที่เธอเห็นเนี่ย ใหญ่และกว้างแล้วข้างหลังก็เป็นโรงงานอีก แล้วโรงงานเนี่ยเป็นโรงงานที่ทันสมัยมากในยุคนั้น โควิดนี่เพิ่งจะเกือบจะสองปีแล้วนะ พอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็โอเคนะเฮียก็ยังพอขายได้ช่วงปีใหม่กับตรุษจีนแต่ว่า อันนี้ขายไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่ยอมโฆษณาทางทีวีจบเลย ถ้าโฆษณาเนี่ยคนยังแบบเอ้ย ช่วงนี้ไหว้พระจันทร์นี่หว่า ต้องไปซื้อละ พอโควิดรับประทานเฮียเสียรายได้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยขนมแต่งงานไม่มีใครแต่งเพราะว่าโรงแรมโดนปิดหมดจัดงานไม่ได้ สองปีนี้มีลูกค้าแค่สิบคนเองมั้ง ซึ่งปกติอันนี้เป็นรายได้เสริมเลยนะช่วงปลายปีกับช่วงต้นปีอ่ะเพราะว่าคนจะแต่งงานเลิกมันจะ ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันหมด จะขายดีมากเลยล่ะ แต่โชคดีที่เฮียขายขนมมงคลซึ่ง ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปไหว้เจ้า ไหว้เจ้าที่ไหว้ศาลพระภูมิหรือไปไหว้ที่ ศาลเจ้าซึ่ง ไหว้เขาต้องพึ่งพระพึ่งเจ้าล่ะไหว้แล้วเฮงไหว้แล้วขายดี มีมีเถ่าแก่นี้คนหนึ่งจะมาซื้อเปี๊ยะเจตลอด ให้คนขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้ออาทิตย์ละสองหน นี่ก็บอกมาซื้อบ่อยๆคือ ใครฝากซื้อมาลูกน้องถาม ขอเถ่าแก่นี้ที่ร้านเขาบอกว่าเขาซื้อเปี๊ยะเจไปไหว้เปี๊ยะเจก็คือไปไหว้กวนอิมอย่างเดียวแล้ว เขาบอกว่าไหว้แล้วร้านเขาขายดีเขาถึงมาซื้ออาทิตย์ละสองหน ก็สรุปที่นี่จะเป็นขนมมงคลซึ่งไหว้เจ้าได้ไม่ได้ไหว้ผีไหว้ผีก็ เป็นญาติโยมเธอไม่ได้ไปไหว้ผีสัมภเวสีทั่วไป ก็คืออาจจะเป็นอากงอาม่า เมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ย กล่องนี้ เคยไปบินโบยบินอยู่ที่ฝรั่งเศส เคยส่งไปขายที่ฝรั่งเศส ขายซุปเปอร์มาร์เก็ต แตงแฟร์ ที่เอาไปก็เพราะว่าของเฮียอร่อยของดี เขาถึงเอาไปขายเป็นขนมไหว้พระจันทร์เลย ซึ่งขึ้นชื่อมาก